Give it to me like.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะไปฉลองกันนะคะที่ที่ไหนกันคะ ป่าปุนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่า ลาคานะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นของพวกเรานะคะทุกคนโอเคไปกันเลยค่ะ
Tak air dah itu.
แสงไม่มีแล้วว่า เอ๊ะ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 เด็ดดีอันตรายนั่นน่ะ Let's get it. Masuk pasal. And go.
Let's go Lagu ni.
Anak besar we hot as you be hot. No way. So we are together. ไปไหนไหนเจีย Kok lu ah? Dah lu.
อ๋อ
Oh, ใจเย็น เย็นไว้ เย็นไว้พี่น้อง
แต่ว่าอันนี้ร้อนแล้วนะ ลากกัน
โอ้
ทางคือแบบ
โอ้ โดโอ้
ทุลักทุเลมาก
โอ้ว้าวน้ำตก น้ำตก
Boleh nak je kat sini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ว้าว นั่นคือเมฆสีดำสี
Depan dia.
ของ คน
Mana dia?
ไปอีกไปอีก
ไปอีกไปอีก
เย็นไว้เย็นไว้ เหมือนมีระบบอัตโนมัติแบบไฟเตือน
เย็นไว้เย็นไว้
มีระบบไฟเตือน
ไปอีกไปอีก
จะไป
อะไรอ่ะ
ไปอีกไปอีกอ่ะada orang. Ada orang situ ni. Kena depan lekot tadi.
เอาเลยนะ พิเละเนาะ
Ada. Kan tidak ke kita tu. Kita muka lah.
ไอ้เลี้ยวมืองานเหรอ
Mana dia? Ni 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 ni.
โอ้
Macam ni? Kat ni ah. Ha.
ยุลีโอ้แมวง่ายเลียดแต่
Wah! Betul. Ah, lagi.
ทำไรอ่ะ
Hai, ไปเลยเร็ว
ทำไรอ่ะ
Gila lagi.
ทำอะไรอ่ะทุกคน
Gila.
โอ้ โอ้วิ่งแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคน ลุย
Dia eh?
Kenapa banget banget อัดอัด อัดอัด มีเด็กด้วยนะคะมาเล่นตรงนี้
Duduk mana?
คือบรรยากาศดีมาก Tak ada gupuk, kita duduk je tu. Tak ada gupuk. ก็มีอะไรนะคะทุกคน ธรรมชาติสุดๆไปเลยบ้านเรานะคะ ฮู้ ตรงนั้นนะคะข้างหน้านะคะจะสร้างคาเฟ่เดี๋ยวเราจะถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา รีวิวให้นะคะทุกคน <laughs> คนต้องเยอะแน่ๆนะคะ เราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ ซุกี้พวกซุกี้นะคะทุกคน
Hujan nak
ไปย่าดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่เดี๋ยวต่อนะคะทุกคนคันหนึ่งไม่ใช่คันหนึ่งสิ
lah.
เป็นรถเออรถรถรถรับส่งละล่าสุด รถหนังคันคน อีก หกคนนะคะ <laughs> ทั้งหมดหกคน ซุกี้ซุกี้นะคะทุกคนราคาคือแบบ ย่อมเยามากยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะทุกคนสิบห้ายี่สิบ
Burek balik. หายแล้ว
สิบห้ายี่สิบบาทนะคะราคาคือดีมาก ก็น้ำแข็งนะคะทุกคน โอ้ อะไร ข้างบนคือมืดแล้วนะคะทุกคน
เร็วๆฝนจะตก
Lagu lo ada lagi kita ni. นี่คือยำนะคะทุกคน สุกี้ สุกุสุกุสุกุสุกี้นะเกี๊ยวซ่านะคะทุกคน
อาม่าอุเจกิเกาะไล่เลย
ลูกชิ้น
Nak ujai kat lain.
No one knows the way I feel, can't let it go. How could it be so real? How would I ever make you see what you mean to me? Will you ever know the way I feel? Things you did. Remember those.
เร็วอยู่แล้ว เอ๊ะเดี๋ยวใช่ได้ รีบแล้วเนี่ย อะไร ทิ้งไปเลยค่ะ
เออนี่นะ
กลับแล้วค่ะ
ขยะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วนะคะ เราจะขึ้นทางไหนดีอะทุกคน <laughs> คุณเขาจะกลับแล้วนะคะ แล้วแค่คนเดียวที่กินยังไม่เสร็จ ค่ะฝนก็กำลังจะมาเหมือนกันนะคะทุกคน จะบอกว่ามืดมากเลย มืดจริงๆค่ะ มืดจริงๆค่ะทุกคน ฮู้ ฮู้ <laughs> เห็ดยังอ่ะ เห็ดยังอ่ะ คุณเขาจะกลับแล้ว แต่ไม่มีกุญแจ กุญแจไม่มี
Tengok pung. Kali tipu.
ฝนตกแล้วนะคะทุกคนล่าสุดนะคะ แต่ สองคนนี้คือแบบ เห็ดยากอ่ะ ฝนตกจริงๆด้วยนะคะ ลูกเป็นอะไร ฝนตกค่ะ เราจะกลับแล้วนะคะทุกคนกลับบ้านกลับบ้านเราค่ะ <laughs> กลับบ้านค่ะ กลับบ้านค่ะ ตกค่ะ นี่นะคะทุกคนที่เราบอกว่าจะสร้างเป็นคาเฟ่นะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะทุกคน บรรยากาศ แต่ว่าฝนกำลังจะตกนะคะทุกคน
Dia tak kena macam apa ya lah.
เดี๋ยววะ
Dia tak kena macam apa. Dia tak kena macam apa. Dia tak kena macam apa.
จะไปนะคะ เจโร่
Tak apa saya tak ojek.
ฝนกำลังจะมานะคะ โอ้ตุปตีเยดิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาไทย ภาษามาลายูเรียกว่าวอซาโลนะคะ
Mutalok.
ลูก ลุมพี่เหรอ ไม่ใช่ลุมพี่ลุมพี่อันนั้น
Mok ke waktu di apa?
โอ้ น่าบอกว่าหวานนะคะทุกคนเดี๋ยวลองชิมนะคะว่าหวานจริงๆหรือเปล่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม หวาน อืม หวานนะคะทุกคน หวานจริงๆ อร่อยค่ะ
So.
สำหรับคลิปวันนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายดูแบบในกล้องคือสว่างมากจริงๆก็คือแบบมืดมากมืดมากนะคะ มืดมากนะคะ ในนี้คือแบบสว่างมากอันนี้คือแบบ <laughs> มืดมากสภาพจริงๆก็คือมืดมากนะคะโอเคบ๊ายบาย